สุขใจทำอะไรก็สำเร็จครับ จริงๆแล้วความสำเร็จมีองค์ประกอบเล็กๆที่เรียกว่าความสุขครับ ตั้มยกตัวอย่างให้ฟังอย่างนี้นะครับ คือหลายคนอาจจะ ขายออนไลน์ขายดีอยู่แล้วประสบความสำเร็จในธุรกิจอยู่แล้ว แต่รู้สึกว่าไม่มีความสุขนะครับ ลองมองแบบนี้ครับ มีคนสองคนนะครับ ปลูกมะม่วงปลูกผักปลูกต้นไม้แล้วกันนะครับ คนหนึ่งปลูกแล้วก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่มันจะเติบโตให้ผลผลิตกับเรา อีกคนหนึ่งนะครับ ปลูกแล้วก็มีความสุขกับการดูแลต้นไม้นะครับ พรวนดินใส่ปุ๋ย ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำทุกวัน ทำทุกสัปดาห์ ทำทุกเดือน จนวันหนึ่งวันเวลาผ่านไปครับ ลืมไปเลยว่าต้นไม้นี่มันโตได้ยังไง จนมันออกดอกออกผลให้กินนะ แท้จริงแล้วเขาก็ทำแบบนี้ทุกวัน กับการปลูกต้นไม้ คือเขามีความสุขกับกิจกรรมเล็กๆระหว่างวันนะครับ แต่คนที่คาดหวังอ่ะ ปลูกแล้วคือทุกอย่างเดียว เพราะคาดหวังว่าเมื่อไหร่จะโต แต่เราปลูกแล้วเราใส่ใจมีความสุขกับสิ่งเล็กๆที่ทำครับ แค่นี้เราก็สามารถมีความสุขแล้วก็สำเร็จด้วยการสะสมความสุขเพียงวันละเล็กวันละน้อย วันนี้เราอาจจะขายได้แค่หนึ่งออเดอร์นะครับ หรือทำคลิปได้หนึ่งคลิป หรือทำอะไรก็ได้ครับ สำเร็จหนึ่งอย่าง นั่นมันคือความสุขแล้ว เราก็ เป็นการสะสมความสุขเล็กๆ เพื่อที่จะ ไปหาความสุขที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นครับ